โคราชนะคะมีการจัดรถโรงหนังฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างๆของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในงานเทศกาลเที่ยวพิมายค่ะ ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาทางสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาร่วมกับอำเภอพิมายได้นำหอภาพยนตร์องค์การมหาชนรถโรงหนังเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรถโรงหนังคันแรกของประเทศไทยและเอเชียว่าเฉลิมทัศน์นะคะซึ่งประกอบที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะเป็นรถโรงหนังคันแรกซึ่งเป็นรถฉายภาพยนตร์เคลื่อนที่สำหรับเดินทางไปจัดฉายภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้แก่เด็กนักเรียนและประชาชนตามโรงเรียนและชุมชนที่ห่างไกลจากโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะได้กำหนดเดินทางมาฉายภาพยนตร์ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะมีรอบฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างๆของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในพระราชกรณียกิจด้านต่างๆในงานเทศกาลเที่ยวพิมายปีนี้ค่ะ